มีการที่จะไปดูกันถึงเรื่องความช่วยเหลือ หลายๆคนอาจจะไม่คาดคิดสำหรับเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่จริงๆใกล้ตัวแต่เราอาจจะลืมมองไปเรื่องการใช้ตู้
ครับ
เอ ที เอ็ม จะเบิกจะจ่ายจะฝากจะถอนเนี่ยถ้ามองไม่เห็นเนี่ยอาจจะยากเหมือนกันนะคะก็มีการที่จะไปประกาศเกียรติคุณแล้วก็เชิดชูความช่วยเหลือที่มีขึ้นจากทางธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะนำโดยคุณมนเทียนบุญตันนะคะเป็นสวที่บกพร่องทางการมองเห็นด้วยแล้วก็ไปในฐานะของประธานอนุกรรมาธิการกิจการคนพิการของทางวุฒิสภาค่ะซึ่งอยู่ในคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสของทางวุฒิสภาค่ะไปกันที่ธนาคารไทยพาณิชย์นี่แหละค่ะก็ไปมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเรื่องของการที่จะติดตั้งระบบที่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่บกพร่องทางการมองเห็นในการใช้ตู้
อา
เอ ที เอ็ม นะคะนี่ก็คือบรรยากาศในการพบกันค่ะระหว่างทางสวมนเทียนแล้วก็ทางธนาคารไทยพาณิชย์เข้าไปกันที่ไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธินเนี่ยแหละค่ะก็ได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณในโครงการวุฒิสภาศรัทธาความดีให้กับธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนในโอกาสที่ทางไทยพาณิชย์เนี่ยเปิดตัวบริการสำหรับผู้พิการทางสายตาถอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ไทยพาณิชย์ได้แล้วนะคะนอกจากมีอักษรเบรลเนี่ยจากที่ดิฉันได้ไปใช้บริการตู้ของ SCB นะเขาจะมีบริการว่าถ้าเกิดว่าเป็นผู้พิการทางสายตาเนี่ยเขาจะมีปุ่มคลำอักษรเบรลจุดหนึ่ง
ครับ
และจากนั้นเนี่ยก็สามารถกดตรงนั้นได้เพื่อที่ว่าจะได้ใช้บริการเสียงว่าถ้าเกิดว่าจะฝากจะถอนเนี่ยจะต้องไปตรงไหนมีการที่จะสั่งการยังไงต่อนั่นเองล่ะค่ะทางไทยพาณิชย์บอกว่าพัฒนาให้เป็นฟังก์ชันเฉพาะตัวอำนวยความสะดวกจะได้ทำธุรกรรมทางการเงินได้ด้วยตัวเองตั้งแต่ต้นจนจบสำหรับผู้พิการทางสายตานะคะปุ่มอักษรเบรลที่บอกเนี่ยจะอยู่ขวามือด้านบนสุดของหน้าจอ
อ๋อ
สำหรับเริ่มต้นการทำรายการถอนเงินสดด้วยบัตรแล้วก็จะมีเสียงอธิบายการทำธุรกรรมในแต่ละขั้นตอนล่ะค่ะเขาบอกว่าตั้งใจนำร่องตอนนี้เนี่ยมีอยู่ที่ เจ็ดพัน ห้าพันเจ็ดร้อย ตู้เป็นอย่างน้อยทั่วประเทศนะคะอีกด้านหนึ่งทางคณะอนุกรรมาธิการก็หารือร่วมกับผู้จัดการใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์และคณะก็นำโดยคุณอภิพันธ์เจริญอนุสรณ์ซึ่งเป็นผู้จัดการใหญ่ของ SCB เขาล่ะค่ะในเรื่องของการที่จะพัฒนาระบบเพื่ออำนวยความสะดวกให้ทั้งผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ที่อาจจะบกพร่องทางการมองเห็นนะคะลองไปฟังคุณมนเทียนได้ทดลองใช้แล้วก็ได้เล่าให้ฟังว่าในฐานะผู้ที่บกพร่องทางการมองเห็นเนี่ยตู้ เอ ที เอ็ม ของ SCB เนี่ยมีประสิทธิภาพยังไงบ้างค่ะ
เป็นการแสดงความขอบคุณและประกาศกิตติคุณกรณีของธนาคารไทยพาณิชย์ ที่ได้ พัฒนา ระบบของตู้ เอ ที เอ็ม ที่คนพิการทางการเห็นหรือคนตาบอดเนี่ยสามารถเข้าถึงได้โดยสะดวก ซึ่งโดยปกติเนี่ยการทำธุรกรรมทางการเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยในอดีตเนี่ยเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมาก นะฮะสำหรับคนพิการ แต่ตอนนี้เนี่ยก็นับว่า ความริเริ่มนี้ของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ย จะก่อให้เกิดประโยชน์อย่างมากมายมหาศาลใช้ได้ดีครับ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องอื่นที่จะเป็นความท้าทายต่อไปในอนาคต เพราะว่าเทคโนโลยีของตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันไม่ได้หยุดนิ่ง มันก็จะก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆ อย่างเช่นตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องที่ใช้ ปุ่มสัมผัส คือคือไม่ใช่ปุ่มอ่ะเป็นเป็นเป็นจอสัมผัส ซึ่งอันนี้ก็จะยิ่งเป็นความท้าทาย แล้วเราก็หวังว่าการพัฒนาของไทยพาณิชย์จะต่อเนื่องไปถึง ตู้ เอ ที เอ็ม ที่เป็นจอสัมผัส และ ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือเรามองไปถึง FinTech เรามองไปถึงแอปพลิเคชัน เรามองไปถึงอุปกรณ์ที่จะช่วยทำให้ คนพิการเนี่ยสามารถเข้าถึงธุรกรรมทางการเงิน ไม่ว่าเทคโนโลยีจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม